พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่อง YouTube กิจพจน์ Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับวันนี้ก็มีเรื่องตลก เรื่องขำขัน มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้น เมื่อคุณพิธา นายกตลอดกาลนะครับ คือก็คงไม่ได้เป็นนายกจริงๆแล้วแหละครับ แต่ก็เป็นนายกตลอดกาลนะครับที่ ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ แต่ผมคิดว่าคุณเศรษฐาคงไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งคงจะไม่ใช่ คุณชัยเกษมก็คงจะไม่ใช่ แล้วเมื่อ พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เป็นพรรคอันดับสาม ตามกฎกติกาก็คือ พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินก็คงจะไม่ใช่ หลังจากพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เป็นพรรคอันดับสี่ก็คือพรรคพลังประชารัฐครับ ซึ่งพรรคพลังประชารัฐเตรียมตัวไว้แล้วในการปรับโครงสร้างของพรรคนำ ผู้กองธรรมนัสมาเป็นเลขาธิการพรรคต่อนะจากนั้นก็จะมี พี อาร์ ของ พลเอกประวิตรเป็นระยะระยะตั้งแต่การแต่งตัวทันสมัยวัยรุ่นแบรนด์เนม จนถึงผลงานต่างๆเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดิน เดี๋ยวก็จะไปนครราชนราธิวาสไปดูเรื่องความเป็นอยู่ นะครับ ตรงนี้ผมก็ฟันธงเลยนะครับว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบก็คือ ลุงป้อมครับแต่นายกรัฐมนตรีตลอดกาล ซึ่งเป็นคู่ขนาน กับลุงป้อมก็คือคุณพิธาเนี่ยแหละครับ คอยดูสิ สี่ปีที่ลุงป้อมเป็นนายกกับสี่ปีที่คุณพิธาไม่ได้เป็นอะไรเลย แสงมันจะโฟกัสไปที่ใครนะครับ อ่ะ แต่เรื่องที่ตลกขบขันก็คือว่าคุณพิธา ไปประถมนิเทศนะเด็กปีหนึ่ง ซึ่งไม่เป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องพิธาหรอกผมแม่งก็ไปบ่อยนะ ไปเป็นวิทยากรประถมนิเทศ เป็นเรื่องพื้นๆจิบจิบเลย ไม่ได้มีอะไรเลย แต่ปรากฏว่ามันมันได้การต้อนรับเนี่ย คุณพิธามันไม่ได้เป็นนักการเมืองแม่งเหมือนกับเป็นซูเปอร์สตาร์ มันเหมือนกับเป็นนักร้อง นักแสดงเนี่ย แบบมีแต่คนต้อนรับคนขายขอถ่ายรูปน่ะ ภาพนั้น คนที่เกลียดคุณพิธาเห็นแล้วแม่งเจ็บกระดองใจอ่ะ แบบแม่งคลั่งอ่ะ เหมือนกับคนที่เคย ได้ยินชื่อทักษิณแล้วคลั่งแบบหมอวรงค์อย่างเงี้ย เห็นคุณทักษิณแล้วก็คลั่งเห็นคุณทักษิณแล้วก็แบบจี๊ดเนี่ย นอนหลับคุณทักษิณยังมาวนเวียนอยู่บนหน้าเลยพอดีหมอวรงค์ครั้งนี้ก็เปลี่ยนเป็นคุณพิธา คนที่ไม่พอใจอย่างอย่างยิ่งก็คือ ดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑา ซึ่งเป็นคนที่จงรักภักดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นคนที่อยู่ข้างรัฐบาลมาตลอดแต่ก็เคยไม่ได้ตำแหน่งหาอะไรเลย จริงๆเขาน่าจะได้เป็นสวนะครับแต่ก็ไม่ได้อะมันน่าเจ็บใจน่าแค้นใจจริงๆและสมัยหน้าก็น่าจะได้ แต่ลุงตู่ก็ไม่ได้เป็นนายกแล้ว ไม่รู้ลุงป้อมจะเมตตาปราณีหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ ดรเสรีวงษ์มณฑาครับเป็นอดีตคณบดีคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เขาบอกว่ารู้สึกเศร้าใจมาก เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานรับเพื่อนใหม่ของธรรมศาสตร์ก็มี ดรเสรีกับพรรคพวกเศร้าใจไม่มีคนหรอกครับคนส่วนใหญ่ของประเทศเขาดีใจนะครับดร ที่มีการเชิญพิธาไปบรรยายให้นักศึกษาปีหนึ่งฟังหัวข้อบรรยายที่จะพูดพูดเป็นทางแนวทางในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยกับการเรียนให้ประสบความสำเร็จน่าจะเหมาะกว่า แต่การเชิญคนที่เป็นนักการเมืองที่มีอเจนดาของการเมืองไปบรรยายมีการทำกิจกรรมที่มีกลิ่นอายการเมืองด้วยตรรกะผิดๆบิดเบือนดูไม่เหมาะสมอยากรู้ว่าใครเป็นคนจัดโอ้ ไม่รู้จริงๆเหรอวะ ก็พวกอาจารย์นะเป็นคนจัด เป็นอาจารย์แหละแล้วก็อธิการเป็นคนเซ็นนะเว้ย เออ อาจารย์เนี่ยไม่รู้คณะไหนนะ ก็เป็นคนจัดอธิการเป็นคนเซ็นก็คืออธิการแหละเป็นคนจัดแหละ ใครเป็นคนเชิญ ไม่รู้หรือว่าพิธาเอ้า ไม่รู้เหรอ ใครไม่รู้ว่าพิธาเป็นใครวะดรเสรีได้มั่วเปล่าวะ ไม่คิดเลยว่าเมื่อเขามาบรรยายเขาจะพูดอะไรนักศึกษาเขารู้อยู่แล้วเขาถึงเชิญไง หรือจริงๆรู้ตุดีว่าพิธาจะพูดอะไรและเห็นดีเห็นงามกับเรื่องที่เขาพูดกิจกรรมเขาทำถ้าเป็นชนะจะต้องบอกว่าศีลเสมอกันใช่ครับ คนที่จัดอาจารย์ทั้งหลายที่จัดแล้วก็อธิการบดี ศีลเสมอกับคุณพิธาครับ จริงๆศีลเสมอกันจริงๆครับ ไม่เหมือนดรเสรีกับพรรคพวกไม่กี่คนหรอกครับที่ศีลไม่เสมอกับคุณพิธาครับ ต้องยอมรับว่าธรรมศาสตร์ช่วงนี้ตกต่ำจริงๆตกต่ำมานานแล้วครับไม่ใช่ตกต่ำจริงๆหรอกครับตกต่ำมานานแล้วครับไม่ได้ตกต่ำช่วงนี้ครับ อาจารย์บางคนกลายเป็นอาจมที่ครอบงำลูกศิษย์ด้วยข้อความที่เป็นเท็จไม่ใช่ครับ ลูกศิษย์เขาไม่ควายครับลูกศิษย์เขาไม่ได้แดกหญ้าครับคนที่เอนทาน ไปเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ไม่โง่นะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะ ถ้าสมัยก่อนคุณชวนหลีกภัย หรือหลายต่อหลายครั้งลูกนั้นไม่ต้องเอนทานครับไปสมัครเรียนได้เลย ไม่มีเอนทานมีจุฬาเท่านั้นเดี๋ยวนี้เขาเอนทานแล้วโคตรยากเลยแล้วไม่มีเส้นด้วย นะเขาคงไม่โง่หรอกครับที่จะมาฟังข้อความกันเป็นเท็จ ผู้บริหารไม่เคยคิดจะทำอะไรปกป้องชื่อเสียงมาอะไรบ้างกลัวถูกตาว่าไม่เป็นประชาธิปไตยหรืออะไร โอ้ก็เกินไปไปว่าผู้บริหารเชิญคุณพิธาไปนี่นะ มันมีเรื่องอื่นต้องทำอีกเยอะแยะมากมายเปล่าวะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าดีเด่นโอ้โหเป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้วย ทั้งของคณะศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอาจารย์และคณบดีวารสารรู้สึกเสียใจยิ่งนัก อยากถามศิษย์เก่าอาจารย์และข้าราชการเกษียณปัจจุบันและอาจารย์ปัจจุบันที่ยังจงรักภักดี เราพอจะทำอะไรได้บ้างนี่โหนเจ้าอีกแล้วใช้คำว่าจงรักภักดีอีกแล้ว อย่าให้มหาวิทยาลัยของเราตกต่ำไปกว่านี้เลยนะคะผมก็ไม่เข้าใจว่าดรเสรีมาไม่ต้องนะคะนะคะคือนะคะนะถ้าเป็นแบบแพรรี่นะ แพรรี่ไพวันนะเวลาเขาแต่งหญิงอะนะเออเขาก็ใช้คำว่าคะ แต่ถ้าเขาหัวโล้นเขาแต่งชายเขาก็จะคำพูดแบบว่าครับ ดรเสรีก็แต่งชายอะแต่ก็จะนะคะนะคะนะคะคือดูแล้วมันย้อนแย้งนะครับ ย้อนแย้งมากๆและสิ่งที่ดรเสรีทำในวันนี้เป็นการที่มาโจมตีผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาและการที่คุณพิธาไปพูดก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย ไม่ได้มีเสียหายไปลงไปดูสิ ดรเสรีจะให้ชวนเชิญใครไปบรรยายให้เด็กปีหนึ่งฟังวะ เชิญใครดีชวนหลีกภัยไหม หรือไง หรือจะหรือเชิญดรเสรีไป หรือเชิญใครไปดีวะ อ่ะ หรือเชิญไอ้พวกเนี่ยที่มันต่อต้าน คุณพิธา อ่ะเชิญใครดี ลองนึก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 หน่อยดิถ้าถ้าผมอ่ะเป็นคนจัดงาน ปฐมนิเทศเด็กปีหนึ่งอ่ะผมจะเชิญใครดี เชิญใครดีที่ดีกว่าพิธา นะ นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ไหมจบธรรมศาสตร์เหมือนกัน หรือพวกสวทั้งหลายแหล่ไหม ใครผมนึกไม่ออกจริงอ่ะ ไม่ใช่ออก หรือเอาพวกศิลปินที่จบธรรมศาสตร์ไหม พวกดาราเนาะ แต่พิธาเนี่ยแม่งมันเป็นทั้งศิลปินมันเป็นทั้งนักการเมืองมันเป็นทั้งอะไรหลายอย่างแล้วมาถึงกรีดเด็กปีหนึ่งแม่งมีกำลังใจอยากจะเรียน อยากจะมีอุดมการณ์ อยากจะทำนู่นทำนี่นี่เราถือว่าเป็นความชาญฉลาดของผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จริงๆในการที่เชิญคุณพิธา มา ก็แค่นี้นี่เป็นเรื่องขำเป็นเรื่องตลกคือคนเรานะครับบางทีก็มีมีความรู้นะเรียนมาก็สูงตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีแต่บางครั้งพอเรามีอคติต่อคนนะนะ ถ้าเรามีอคติต่อคุณทักษิณเรามีอคติต่อคุณยิ่งลักษณ์มีอคติต่อ ลุงตู่มีอคติต่อลุงป้อม หรือมีอคติต่อใครก็ตามความรู้ความสามารถที่เล่าเรียนมา ยศถาตำแหน่งบรรดาศักดิ์ต่างๆมันก็ไม่ได้ช่วยเราเลย จริงๆครับยิ่งเราเป็นสื่อมวลชนด้วย เราต้องไม่มีอคติ จริงๆแล้วมันก็จะเป็นสื่อมวลชนที่ดีครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่ทำนั้นเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องขำขันเรื่องตลกขบขันกันไป แล้วกันนะครับถ้าจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับเพราะว่ากองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับผมก็มีทีมงานหลายคน มี โปรดิวเซอร์มีทีมข่าว ที่จะหาข้อมูลให้ผม ก็ต้องใช้เงิน นะครับก็ช่วยซื้อของ คลิปนี้ก็จะเสนอน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตาครับ ราคา ห้าร้อย เก้าสิบบาท พร้อมค่าส่ง แล้วพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่ วันที่สิบสองสิงหาคมนี้นะครับผมจะจัดพิธีจุดเทียน ให้แม่ นะครับจะไปการ ทำพิธี เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาของคุณแม่ ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับใครสนใจจะร่วมพิธีของผมครับก็ ร่วม จุดเทียนด้วยไม่ต้องตัวไม่ต้องมานะครับเพียงแต่ส่งชื่อนามสกุลคุณแม่ วันเดือนปีเกิดแล้วก็ส่งชื่อนามสกุลตัวเองมาครับเพื่อจะไป เขียนไว้ในเทียน นะครับก็เทียนเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท ก็ติดต่อกับผมมาได้สามช่องทางช่องทางแรกก็คือ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยช่องทางที่สอง ก็คือ ไลน์ ครับช่องทางที่สามก็คือโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ ก็ ติดต่อมานะท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่อง YouTube ก็ เข้าไปดูแล้วก็กดติดตามผมด้วยครับกดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยถ้าจะสนับสนุนผมไปสู้คดีในวันพรุ่งนี้ที่ศาลอาญาธนบุรีก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกันวันนี้ขอบคุณครับที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอให้มีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน